ตอนนี้ FC ของพี่ต่ายก็มารับรถแล้วนะเอ๊ะของน้องรัตดาวันพ่อประโคนอยู่ไหนอยู่ประโคนชัยหรือเปล่า เดี๋ยวแล้วกัน น้องรัตดาวันกับผมมาไหว้เจ้าที่ครับมา ไปไหน มา วันมาจองเกาคันเก่ามาเช็คแล้วก็จองคันใหม่วันมารับรถเก่าคันเก่ามาเช็ค แล้วก็รับรถคันใหม่ วางแผนได้แบบเป็นระบบมากมา ป้ายแดงมันหมดเดี๋ยวพี่ต่ายดูตามให้ทีหลังนะ ครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเร่งป้ายจริงให้ด้วยไม่น่าเกินเดือนนึงหรอกป้ายจริง ป้ายแดงก็เดี๋ยวพอได้ก็ค่อยมัดจำเพิ่ม 2,000 คันเก่ากี่ปีแล้วฮะ
ประมาณ8 ปี
8 ปีใช่ไหมตอนออกกับพี่ต่ายอยู่ศูนย์ข้างใน
ศูนย์ข้างใน
โอเคครับซ้ายมือนะ9 ดอกซ้ายมือแล้วก็5 ดอกขวามือนะ เป็นลูกค้าที่ออกตั้งแต่ที่เราอยู่ศูนย์ในเมืองอะ8 ปีละ วันนี้ทำไมกล้องมันถ่ายสวย แต่เมื่อวานถ่ายน้องบัวกับน้องกวินธิดาทำไมมัน ดูไม่สวยฮะ นี่ ไปเดี๋ยวไปถ่ายรูปที่รถเลย ไปแล้วไปแล้วจะได้รถใหม่แล้วได้รถใหม่แล้วได้รถใหม่แล้ว สวัสดีครับผมโอ้ เอา6 ล้อ10 ล้อไปอีกไหม
โอ้เพิ่งออก คลิปอ้อยวันนั้นเองจ้ะ
โอ้อ๋อ
น่าจะรอปีหน้านู่นแหละ <laughs> คลิป200,000ส่งออกวันนั้นเพิ่งออกวันเมื่อ
รถคีบอ้อยเท่าไหร่ โอ้ ไอ้วันที่มาจองรถนะหรือว่าวัน
จะ กะว่าจะเอา6 ล้อสักคันนึงแต่ ออกรถคีบแล้ว
ได้ได้
คงจะรอปีหน้า
ได้แล้วจะเอาบอกเลยรีบบอกเลย
จ้ะ จ้ะจ้ะ
ไป เดี๋ยวไปรอพี่ต่ายที่รถนะครับเดี๋ยวพี่ต่ายเอากล้องก่อน มาเดี๋ยวถ่ายรูปที่รถครับ มาถ่ายด้วยกันครับมา5 คนยืนแยกด้านซ้ายด้านขวานะใครจะเลือกฝั่งไหนเลือกเลย อันนี้นี่ครับอ้าวกุญแจยังไม่ได้ถือมา มาอุ้ยตัวเล็กถือไม่ไหวหรอกลูกมันหนักหนักหนักเงินหนักทองคันนี้ เอาโบออกเอาโบออก เออ นั่นแหละเอาช่วยกันถือช่วยกันถือ นะ
บอกว่ากุญแจใหญ่เกินไปหรือเปล่าถามเลย
อุ้ยกุญแจไขเงินไขทอง โอเคมองกล้องนะอุ้ยทำไมวันนี้ภาพสวยจังโอเคครับ1 2ครับ1 2ครับกดไลค์ครับแบบนี้ โอเคครับ1 2ครับ1 2ค้างไว้ก่อนนะค้างไว้ก่อนนะพี่นิด ผมวานย้ายดอกไม้กับย้ายโบมาไว้คันนี้หน่อย คันของผมเสร็จแล้ว โอเคครับผมดอกดาวเรืองใครจะไหว้ ดีครับรวยๆเฮงๆนะครับมาเดี๋ยวมาไหว้ที่ตัวรถเลยมา โอเคพี่นิดขอบคุณครับผม กุญแจเดี๋ยวพี่ต่ายเปิดกุญแจให้
เรียกเข้าไปด้วย
กุญแจมีแค่2ดอกแล้วนะตอนเราออกแบบนี้เท่าไหร่2หรือ3ฮะ2ใช่ไหมน่าจะตั้งแต่ออนิวมาก็เป็น2หมดเลยแหละ ครับโอเคครับเดี๋ยวไปที่ตัวรถเลยเข้าไปนั่งเลยครับเข้าไปนั่งได้เลยเดี๋ยวพี่ต่ายถ่ายรูปให้ ครับก็อธิษฐานเลยเนาะวันนี้เป็นวันดีนะครับอธิษฐานนะครับ48 ล้าน60 ล้านก็ว่าไปนะ <laughs> เดี๋ยวกองสลากพลัดเอามาส่งที่บ้านแล้วก็ ที่เป็นพวงนะครับเราก็แขวนตรงนี้ที่เป็นช่อเราก็เอาวางครับ
อยากขึ้นเลยไปเลย
ใช้ตั้งแต่ออนิวหัวกระสุนนะ ครับเดี๋ยวพี่ต่ายขอผ่านคืนแล้วก็เดี๋ยวพี่ต่ายแนะนำการใช้รถแป๊บหนึ่งนะเพราะว่าทุกอย่างมันก็ใกล้เคียงเดิมนั่นแหละแต่ว่าตำแหน่งการวางของไอตัว ใช้งานต่างๆบางทีมันอาจจะย้ายที่นิดนึงอย่างนี้นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา ดีใจไหม <laughs> บอกแม่นะเอา6 ล้อคันต่อไป6 ล้อกับ10 ล้อนะ
หนูอยากซื้อรถนี้แล้ว
เอาอยากซื้อรถดีแล้วเอาไม่เอา6 ล้อ10 ล้อไปด้วยเอาไปจอดคู่กัน
รอก่อนจ้า
ครับแล้วก็ไอตัวสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าตัวนั้นก็ทำไมยังตำแหน่งเดิมนั่นแหละแต่ว่าไอตัวนั้นตัวนิวพี่ต่ายจำไม่ได้ว่าไอตัวปรับกระจกมองข้างมันเป็นไงแต่ว่าตัวเนี้ยมันต้องโยกก่อนนะ
ครับผม
โยกแบบนี้ก่อนมันถึงจะนั้นได้
โยกคือซ้ายขวาอย่างเงี้ย
ใช่ครับเราหมุนซ้ายหมุนขวาก่อน
ครับ
นะครับแต่ไอตัวนั้นมันน่าจะกดไหมกดซ้ายกดขวา
กดอันนั้นกดครับ
นั่นแหละตัวนี้ก็คือหมุนแล้วค่อยโยก ครับตัวนี้จะเป็นที่เปิดฝาถังน้ำมัน
ครับ
นะครับแล้วก็รุ่นนี้มันจะปรับไฟได้
อืม
ครับก็ถ้าสมมติว่าเราบรรทุกหนักๆใช่ไหมบรรทุกหนักๆอย่างเงี้ยหน้ามันเชิดเนาะไฟมันสูงเราก็กดตรงนี้ลง นี่ ก็จะมีอยู่4ระดับ0 1 2 3
ครับ
ครับ ตัวนั้นมัน5เกียร์เนาะมัน5เกียร์แต่ว่าตัวนี้มัน6เกียร์ก็คือตำแหน่งเกียร์มันก็เหมือนเดิมหมดนั่นแหละ1 2 3 4 5เนาะแต่ว่าทีนี้มันจะแตกต่างแค่เกียร์ถอยหลังแค่นั้น ที่เราต้องทำอย่างนี้ก่อน มันถึงจะมาเกียร์ถอยหลังได้
ครับ
ลองดูก็ได้เพราะถ้าเราเกียร์เข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บกล้องมันจะทำงาน
ครับ
เนี่ย มันก็ทำงานแค่นั้นแหละเวลาเราจะเอาออกเราก็ดีดออกได้เลยครับเราจะเชื่อมต่อบลูทูธด้วยมันจะมีตัวนี้ เนี่ย แล้วก็จะมีตัวคำว่าบลูทูธคือเรากดเมื่อกี้เรากดไอ้ตัวฟันเฟืองเนี่ย
ครับ
ไอ้ตัวฟันเฟืองเนี่ยเราแตะหนึ่งครั้งมันจะขึ้นมาการตั้งค่าทุกอย่างเลย
ครับ
เราก็เลือกว่าที่เราจะเอาทำอะไรพวกระบบเสียงพวกการแสดงผลบลูทูธอะไรเงี้ยอันนี้เราก็เอาบลูทูธก็ได้ จะให้มันค้นหาใช่ไหมจะให้มัน เพิ่มอุปกรณ์เนาะเราก็ไปเพิ่มอุปกรณ์แค่นั้นเอง แล้วก็สั่งให้มันค้นหาโอ้ยเนาะ อันนี้สั่งให้มันค้นหาเดี๋ยวมันจะค้นหาอุปกรณ์ เนี่ยมันจะค้นหาอย่างเงี้ยเนี่ย ถ้ามันเจอเครื่องเราปุ๊บเราก็
ไม่ใช่พี่
กดเชื่อมต่อได้เลย แต่ต้องเปิดบลูทูธเครื่องของเราด้วยนะ
ครับครับ
ครับแล้วก็ไอ้ตัวนี้นะเครื่องมือพวกถอดยางอะไรนะครับจะอยู่ตรงนี้ นี่ มันจะปรับได้เนี่ยตัวนี้นี่จะอยู่ตรงนี้ พอเดี๋ยวจะไปหาใต้เบาะมันจะไม่เห็น ครับ นี่แหละ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วแหละใบเสร็จได้แล้วเนาะน้องเขาใบเสร็จให้แล้วแล้วทีนี้อันนี้คันใหม่จะออกไปเลยไหมหรือว่ารอไปพร้อมคันที่เขาเช็ค
ยัง รอกัน
เอารอก่อนไปอย่างนั้นไปนั่งเล่นข้างในก่อนไปครับ